จังหวัดนราธิวาสนะคะมีการแถลงแผนที่จะเสริมสร้างสันติสุขค่ะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เน้นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ค่ะ พลตรีเฉลิมพรขำเขียวนะคะผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบห้า ค่ะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสได้เป็นประธานในการแถลงแผนเพื่อที่จะเสริมสร้างสันติสุขประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมกองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสค่ายกัลยาณิวัฒนานะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสซึ่งก็มีนาย ปรีชานะคะนวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะในการเข้าร่วมประชุมนะคะโดยผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสก็กล่าวค่ะว่าการเดินหน้าในเรื่องของการปฏิบัติงานตามแผนเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสก็ได้มีการจัดทำแผนในการรองรับภายใต้แผนนะคะแล้วก็ข้อสั่งการของผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ค่ะ
โดยในปีนี้นะครับก็จะมีการมุ่งการบูรณาการการทำงานสามฝ่ายให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับรวมถึงการควบคุมพื้นที่ให้มีความปลอดภัยและก็การบังคับใช้กฎหมายเป้าหมายเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจะมีการลงพื้นที่มากขึ้นการสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนถึงสถานการณ์ต่างๆครับที่สำคัญก็คือจะมีการเดินหน้าเรื่องของการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามนโยบายของผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ทั้งห้าด้านให้เป็นรูปธรรมมากที่สุดครับ